โอเค พอดี Steam ผมมันหลุด มันนู่นนี่นั่น ก็เลยแบบ ไอ้นี่ไง ผมรำคาญมาก Steam หลุดเนี่ย ผมไม่ชอบ เสียงเกมดังก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า ว่างๆทำอะไรดี ทำอะไรดีนะฮะ ทำนะ รู้สึกว่า คงไม่มีคนดู ไม่มีอะไรทั้งสิ้น มันไม่มี ผมอ่านไม่ได้ครับคุณผู้ชม เซ็งมาก โคตรจะเซ็ง เซ็ง เซ็งกับชีวิตผมนะ ซึ่ง เดี๋ยวผมเองก็กากไปวันๆนะ เดี๋ยวมาเล่น World Survival กันดีกว่าไหม เอาชีวิตรอดเนี่ย ผมคิดว่าดีเลยนะ นี่ไม่ได้พูดเล่น นะฮะ หัวร้อนนะครับ หัวร้อนไม่ใช่หัวร้อนธรรมดา หัวร้อนมาก แป๊บหนึ่งนะ อะไรวะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ย อืม พอแค่นั้นเอง ผมเป็นคนชอบแบบขุดเหมืองอะไรประมาณนี้นะฮะ สวัสดีคนดู สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่ อืม จริงๆอ่ะผมคนบ่นอะไรประมาณนี้หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ อือหือ อือหือ เอาจริงดิ เอาจริงดิ ไอ้สัตว์เอ้ย รู้สึกว่าชีวิตแค่เกมของผมเนี่ย คือมันยากลำบากขนาดไหน ทำไมผมต้องมาเป็นอย่างนี้ ผมไม่เข้าใจ อ่า โอเคฮะ จะหลุดอีกนะ ไม่เอา โอเค นี่ผมก็ลงมาจากเหมืองแล้วนะครับผม อ่า รู้สึกว่าจะมีของดีอะไรบางอย่าง อยู่แน่ๆ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมีอยู่ มีอยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ขุดไปลึกมากไง ตรงนู้นอ่ะ เออ ตรงนู้น แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอหาอะไรก่อนนะครับ รู้สึกว่ามันมันไม่มีคนดูเลยอะ คนดูก็น้อย นี่ผมพูดจากใจนะ คนดูน้อยมาก แต่คนดูเยอะก็เยอะไปเลย ดูในครั้งเดียวอะ เออ นี่ผมสตรีมอยู่นะ
เด็กที่สุดความกล้าหาญต่อหน้าเผ่าโรมัน
แต่ผมอ่านเม้นต์ไม่ได้ ขออภัยด้วยนะครับ
ยอดเลยยอดเลย
จริงๆอะผมจะจบแล้วอะ ในการสตรีมครั้งเนี้ยมันสั้นมากและมันไม่ได้ยาวเลย มากมายเลยนะ
กระโดดบกด้วยเช่นเดียวกัน
จริงๆอะถ้าผมใช้แอป วาย ที อะรู้สึกว่ามันบอกว่าหมดอายุเซลล์สั้นอะไรของมัน
เอลก็ให้กำลังใจลูก
แต่ถ้าผมมีโทรศัพท์ดีๆสักเครื่องหนึ่งอย่างเช่น ดูเดีย แล้วก็ซัมซุงเนี่ย ถ้าผมมีนะ ผมก็เอามาแคสเลยครับ
ยับยั้งชั่งใจ
ตอนนี้โทรศัพท์โทรศัพท์ผมมันกากอยู่ไง จริงๆผมจะหาเงินไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ด้วยซ้ำ
ได้ทำตาม
แต่ตอนนี้ผมกำลังเก็บอยู่ ตอนนี้ผมมีแค่โทรศัพท์แค่แรมหนึ่งกิกกากๆเท่านั้นเอง
ขจัดความกลัว
อันไหนดี อันนี้ใช่ไหม โอเค นะครับพ่อ แป๊บนึงนะ รู้สึกว่าไม่มีคนดู ไม่มีใครดู เยี่ยม
ทำตามที่พ่อสอน
โคตรเยี่ยมเลยอะ
ตัวลงกลางอากาศ
ไม่มีใครดู เอาเข้าไป
ตกลงสู่พื้นเรียบร้อย
อ๋อ คนดูอาจจะติดการบ้านด้วยส่วนหนึ่ง ผมก็เห็นใจด้วย ด้วยนะครับ อ่า อันนี้ผมเห็นใจนะครับ คนทำการบ้านเนี่ยก็งานเยอะจริง แต่ว่าไม่มีเวลามาดูนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ
อยากให้แย่แล้ว
ซึ่งผมไม่เห็น
ที่ที่อย่างโล่งอก
อย่าลืมไอ้นี่ด้วยนะครับ อย่าลืมกระทืบ ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ แต่ถ้าแต่ไม่มีใครมาดูอ่ะ ใจเขาใจเราอ่ะ
แล้วแต่ทว่ายังคงร้องเพลง
เออ อะไรประมาณเนี้ย
ความเหน็ดเหนื่อย
โอเค รู้สึกว่าไม่มีคนดู แล้วผมจะทำไปเพื่ออะไรครับ ไม่มีคนดู ผมน่าจะปิดการสตรีมเลยดีกว่าไหมครั้งเนี้ย
อารูเป็นนักกระโดดบกที่เก่งที่สุด
ปิดเลยดีกว่าไหม
อารูแต่งตัว
ผมใจพอ
แล้วค่ะ
อืม ครั้งนี้รู้สึกไม่มีคนดู ไม่มีคนดูเยี่ยม โอเค ผมจะปิดการสตรีมครั้งนี้และเจอกันใหม่ในวันข้างหน้านะครับ ก็ตอนเย็นนะครับ
เป็นเครื่อง
ผมก็จะไม่พูดอะไรมาก
ที่ขจัดปัดเป่าความกลัวออกไปคาดไว้ให้แน่นๆ
โอเคไหมฮะ
หวังว่า
ไปละ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ นี่ผมไม่ได้พูดเสียงดุดันอะไรทั้งสิ้น แต่ผมขอลา ลา ลา แล้วก็ลานะครับ ไปละ
ขึ้นไปที่ยอดของ
เจอกัน
ความสูง ยี่สิบห้า